ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบระลึกนึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอถวายความเคารพพระวชิรวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก และเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ก็เหลือเวลาอีก1 เดือนพอดี ก็จะออกพรรษาแล้ว เวลาก็ผ่านมาไวเนาะ ครั้งล่าสุดที่เพิ่งเจอกันก็เข้าพรรษาใหม่ๆ ตอนนี้แป๊บเดียวออกพรรษาแล้ว เวลาคนมีความสุขนี่ อะไรมันก็ไวไปหมด ถ้าเด็กๆนี่นะกว่าจะผ่านไปวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งโอ้มันนาน แต่พออายุเริ่มเข้าหลักสี่แล้ว จะถึงดอนเมืองแล้ว เวลาผ่านไปวันเร็วมาก 50-60 นี่แป๊บเดียวจะ62แล้ว จะ70แล้ว เวลาผ่านไปไวมาก แต่เราลองพิจารณาดูเนาะ ว่าเวลาที่ผ่านไปผ่านไปเนี่ย วันๆเราทำอะไรกันบ้าง เหมือนท่านจะมีบทให้พระภิกษุเนี่ยได้พิจารณา บทที่ว่ากถมภูตัสสะเมลตินทิวา วีติปตันติ แปลความเป็นไทยได้ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่ท่านก็ให้ระลึกนึกถึงพิจารณาไต่ตรองดูว่าเวลาที่ผ่านไปผ่านไปเนี่ยเรานำไปใช้อะไรบ้าง เพราะอะไร เพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมีจำกัด แต่คนส่วนใหญ่มักลืมไป อาตมาภาพเองเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยระยะสุดท้าย ทั้งที่โรงพยาบาลก็ดี ที่บ้านก็ดี นี้เนี่ยผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยบ้าง ก็ยังไม่พร้อมที่จะลาลับจากโลกนี้ ก็มีความเป็นห่วง ความกังวลหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ส่วนมากก็กังวลเกี่ยวกับหน้าที่ที่รับผิดชอบ ซึ่งหน้าที่เนี่ยบางทีก็มาภายหลัง บางทีก็มาตั้งแต่ตอนเกิดเลย หน้าที่ที่มาภายหลังเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นหน้าที่การงานนี่มาทีหลัง บางคนนี่รับราชการกว่าจะหมดภาระหน้าที่เนี่ยก็60 อายุ60เนี่ยถึงจะหมดภาระหน้าที่ถึงวัยเกษียณพอจะมีเวลาอยู่บ้าง แต่ว่า บางตำแหน่งหน้าที่เนี่ย ต้องอยู่ในหน้าที่จนกระทั่ง เสียชีวิต ขออนุญาตยกตัวอย่าง หน้าที่เจ้าอาวาสเนี่ย ต้องเป็นจนกระทั่งมรณะ แต่ไม่ใช่เจ้าอาวาสวัดศรีนะเดี๋ยวไม่ได้อยู่ที่วัดท่านยังอยู่อีกนาน แต่ให้ฟังว่าหน้าที่เนี่ยบางทีติดตัวไปจนตายหน้าที่ที่มาภายหลังนะ ยังไม่นับถึงหน้าที่ ที่มาตั้งแต่เกิดอีก หน้าที่ที่มาตั้งแต่เกิดเป็นยังไงล่ะเกิดมาปุ๊บเราก็มีหน้าที่เป็นลูกทันที โตขึ้นมาหน่อย อาจจะมีน้อง หรือเราได้เป็นพี่ ก็เป็นหน้าที่ของพี่ของน้องของญาติต่างๆโตขึ้นไปอีกก็มีหน้าที่พ่อหน้าที่แม่ ซึ่งหน้าที่พ่อแม่นี่ต้องทำไปจนกระทั่งถึงตัวเองเนี่ย เสียชีวิตนี่คือหน้าที่ที่ติดมาตั้งแต่เกิด แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นห่วงลูกบางคนอายุ80นะ ยังเป็นห่วงลูก ยังไม่มีเวลาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เพราะเป็นห่วงลูก นี่เราลองพิจารณาดูแล้วเมื่อไหร่เราจะว่างจากหน้าที่ เมื่อพิจารณาดีๆแล้ว หน้าที่เหล่านี้ ไม่พ้น ไม่หายทำไม่เสร็จ เราไม่พ้นจากหน้าที่เหล่านี้ไปได้ ฉะนั้นถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ย มาเป็นเหตุ มาเป็นสาระสำคัญ ว่าเราต้องทำหน้าที่เหล่านี้ก่อนเราถึงจะว่าง มาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่มีโอกาสหรอกโยม โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ที่ข้าวยากหมากแพงนี่นะ เราก็ต้องแสวงหาทรัพย์แต่ทรัพย์เนี่ย แสวงหาเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่ถึงจุดสิ้นสุดสักที บางคนอยากมีเงินล้านแต่คนที่มีเงินล้านเนี่ยก็อยากมีเงิน10 ล้านคนที่มี10 ล้านก็อยากมี100 ล้านก็แสวงหาไปเรื่อยๆนู่นแสนล้านก็ยังไม่หมดยังสามารถหาได้อีก มันไม่มีจำกัดนะเพดานของรายได้เพดานของการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยไม่มีจำกัด แต่เวลาของพวกเราทุกคนเนี่ย มีจำกัด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเวลาของเราเนี่ย จะไปหยุดสุดที่ตรงไหน บางคนเนี่ย เกิดมาก็หายใจได้ไม่กี่นาที ก็ตาย บางคนดีขึ้นมาหน่อยโตมาจนกระทั่งเป็นวัยรุ่นก็ตาย บางคนก็ ตายในวัยทำงาน น้อย ที่จะแก่ แล้วได้ตาย พอบอกว่าได้แก่แล้วตายเนี่ยหลายคน หันหน้าหันซ้ายหันขวาไม่เป็นไรนะพวกเราเนี่ยบางคนแก่แล้วก็ยังไม่ตาย ก็ถือว่าเป็นกำไรเนี่ย กำไรเพราะว่าได้เห็นสิ่งต่างๆที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปตั้งแต่ความสุข ความรัก แล้วก็ความเสื่อมสลายความแปรปรวนคือความทุกข์เหมือนพุทธพจน์ที่บอกว่า ปิยเตชยเตโสโกเป็นต้น คือความโศกเกิดแต่ความรัก นี่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะได้เห็นว่ามันเป็นความทุกข์จริงๆฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งอะไรที่จะมาต้านทานได้ ก็คือการสะสมพลังจิตการทำสมาธินี่แหละ เหมือนที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้เล่าถึงเรื่องสันตติมหามาตย์เมื่อเช้า ว่าสิ่งที่สันตติทำเนี่ยโอ้ก็เป็นฆราวาสญาติโยมใช้ชีวิตปกติแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อฟังพุทธพจน์ เพียงไม่กี่ประโยคเท่านั้น ก็บรรลุธรรมทันที เพราะว่าการสะสมพลังจิตต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยหลายพันชาติหรือเป็นระยะเวลานานนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสแต่จริงๆแล้วเราไม่มีโอกาสหรอก เพราะ เราจะต้องหาโอกาสเหมือนที่บอกว่าเราทุกคนล้วนมีหน้าที่ทั้งนั้นแหละ ทั้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มาแต่กำเนิดนี่ยังไม่รวมหน้าที่พิเศษอีก เอ๊ะเป็นยังไงหน้าที่พิเศษก็งานอดิเรกอยู่บ้านเดี๋ยวบ้านรกก็ต้องจัดบ้านแล้วมันจัดเท่าไหร่ไม่เสร็จญาติโยมท่านทั้งหลาย จัดเท่าไหร่ไม่เสร็จเหมือนจัดสวนอย่างเงี้ยบางคนชอบจัดสวน ต้นไม้หามาใส่เติมตรงนี้หน่อยตัดตรงนั้นหน่อย ทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จ ฉะนั้นถ้าเราจะรอให้ทำหน้าที่เสร็จแล้วมาแสวงหาบุญแสวงหาการถือศีลการทำอุโบสถ เป็นเรื่องยากเราต้องจัดเวลาไว้เลยเหมือนที่ท่านทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ต้องจัดเวลามาทำบุญสั่งสมบารมี ให้ทานแล้วก็ทำสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อจึงได้คิดค้นหลักสูตรวิทิสาสมาธิ คือทำสมาธิซอยย่อยเวลาครั้งละ5นาที เช้า5นาที กลางวัน5นาทีก่อนนอนสัก5นาทีทำซอยย่อยๆอย่างนี้แหละจะทำให้เรามีโอกาส ในการทำสมาธิสั่งสมพลังจิต ซึ่งจะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการเหมือนกับที่สันตติมหาอมาตย์ได้เป็นตัวอย่างให้แก่พวกเราแล้ว ฉะนั้นเมื่อเราทราบอย่างนี้ ก็จะได้ให้พวกเราได้หาโอกาส ในการมาสั่งสมพลังจิต เพื่อความสงบยั่งยืน เพื่อเป็นการ สร้างเหตุปัจจัยแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานตามเจตนารมณ์ของพระอาจารย์หลวงพ่อต่อไป ดังที่เราได้ทำในครั้งนี้แล้วก็ขอให้บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้บำเพ็ญมา จงเป็นพลปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมให้ความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านเทอญ
สา ธุ